Pravent Smoke โหมดลดมลพิษ โหมดลดมลพิษจำเป็นต้องตั้งค่าล็อกรอบ RPM ครั้งแรก แค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับ สามารถใช้งานได้ตลอด วิธีตั้งค่า ให้กดที่โหมดลดมลพิษกลางหน้าแอป 1 ครั้ง ตัวแอปจะแจ้งว่าเหยียบคันเร่งเพื่อเลือก RPM ตั้งค่า ให้เราเหยียบคันเร่งไปที่ 3,500 ถึง 4,000 RPM ให้เหยียบคันเร่งค้างไว้ที่รอบที่เราต้องการจะล็อก จากนั้นกด Setting 1 ครั้งเพื่อยืนยันการตั้งค่า ตัวแอปจะขึ้นการตั้งค่าสำเร็จ จากนั้นยกเท้าออกจากคันเร่งครับ วิธีใช้งานโหมดลดมลพิษ ให้เรากดที่โหมด Pravent Smoke หรือโหมดลดมลพิษเพียง 1 ครั้ง ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ การยกเลิก ให้เรากดไปที่โหมดอื่น ก็เป็นการยกเลิกโหมดลดมลพิษแล้วครับ โหมดลดมลพิษ แนะนำให้เปิดเฉพาะเวลาที่จำเป็นต้องใช้งาน ไม่แนะนำให้เปิดค้างไว้ เพราะจะทำให้คันเร่งหน่วงครับ